นะครับรุ่นมีแล้วรวย
เอาไปให้น้องได้เสียง
มีแล้วรวยรุ่นปลดหนี้มีแล้วรวย
รุ่นปลดหนี้ปลดสินแล้วครับ
มาน้ำกันเขาไปให้น้องเสียงให้ซองเลย
หลวงปู่สวง
คำสั่งมันอยู่ในหม้อ
ไอ้แก่นเด้ไอ้ทิดแก่นเอาไปให้ไอ้ทิดแก่นแน่
เอาเขาไปให้น้องนั่นไม่เสียงค่ะเราไปทายทำทางไหนบู
ไป
เนี่ยหลวงปู่สวง
อ๋ออยู่รถหรือเปล่า
บอก
ตามที่แกนเดี๋ยวนับไปให้ก็ได้
เราอีสาน
อันเอาไปให้แล้วแน่มานำกันนะ
อ๋อท่านด็อกเตอร์ เป็นยังไง
เนี่ยค่ะ นี่ก็
บอกไม่สบายอีกแล้ว
อัน พระอาจารย์แจกของดีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพระ
ถ้าจะบูชาปู่
ค่าบูชามัน1,100
บูชา
ของดีดินี่
999
1,999
โอ้ย
99นะครับผมค่าบูชานะครับ
เอาแต่เจ้าของกับพ่อดอกอีหลา
ผ่านบูชาผ่านที่ทันก็ได้นะหลวงปู่
สาธุสาธุ
ผ่านที่ทันก็ได้บูชา
จ้ะแต่ว่า
นี่
ก็คือมีเบอร์ไอ้มีเบอร์หมายเลขบัญชีแล้วที่พระอาจารย์บอกเนาะค่ะเนาะ
ทิศทัน แม่น
เบอร์หมายเลขบัญชีใครอยากทำบุญก็
999
สามารถทำบุญได้ค่ะ
999นะครับ
สร้างวัด
เหรียญ
บูชาผ่าน
สร้างวาซอยกัน
หลวงปู่สวง
ทิศทันก็ได้
เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
เหรียญหลวงปู่สวงรุ่น
รุ่นดอกพระอาทิตย์
ดอกอาทิตย์
ดอกอาทิตย์อู
รุ่นนี้มันมีประสบการณ์เยอะ คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็หลายคนละ
อ๋อ
อย่างคนที่อำเภอขุขันธ์ ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งคนที่บัวเชษ บ้านสำเภาลูนก็ถูกรางวัลที่หนึ่งคนที่สังขะก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
คนที่ปังกูก็ถูกรางวัลที่หนึ่งรุ่นนี้เนี่ย
ลูกสาวก็ยัง
โอ้สาธ
รุ่นนีุ้
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คนที่กันทลักษ์ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะมา
จ้า
ช่วยสร้างวัดให้สิทธิ์
รุ่นนี้ รุ่นปลดหนี้
หลวงปู่นี่
สาธุสาธุ
ยายสาที่บุรีรัมย์ ติดหนี้ธนาคารเขาจะมายึดบ้านแล้วนั่งร้องห่มร้องไห้ไม่มีอะไร ก็เลยมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อไม่รู้จะเอาอะไรให้แล้วก็เอานี่
โชคดีแล้ว
อืม
ให้ไป
โอ้สาธุ
วันนี้โชคดีแล้วเรา
ถูกหวยเฉยปลดหนี้
อุ้ยเราโชคดีมากเลยนะเนี่ยอุ้ย
รุ่นปลดหนี้ปลดสิน
ได้
สาธุ
สาธุ
สบาย
รุ่นมีแล้วรวย
สาธ
อุ้ยมีบุญมากเลยค่ะ
ุ มีบุญมีบุญวาสนาขอบคุณ
ถ้าจะบูชาก็ผ่านพี่ขุมทรัพย์
บารมีถึง
ผ่านพี่ขุมทรัพย์พญานาค
ก็ได้นะ
ไอทิศพันธ์
ก็ได้
จะมาสร้างโบสถ์หลวงปู่ให้เสร็จ
จ้ะ ใช่ค่ะจะมา
สร้างโบสถ์
ช่วยกันสร้างโบสถ์อุ้ยสาธุสาธุเป็นยังบุญยังคุณเนาะ สาธุสาธุ
ฝากส่อง
เบอร์โทรปู่อันไหนล่ะ
นี่ข้างล่าง
ไหนไม่มี
อ๋อไม่ใช่แล้วนี่
เอาคนละใบ
เอ้า
อันไหน
เบอร์โทรปู่ปู่บอกในคลิปแล้วไม่ใช่เหรอมี
มานี่
มันจะมี
ไหมให้ปู่เขียนเบอร์โทรให้เนี่ย
นู่นพี่พันข้างล่าง
เอาทำไมมันไม่เหมือนกันน่ะ
เอากับพี่พัน
มันอีกอันหนึ่งเป็นปริวาสอีกอันหนึ่งมัน
เอากับพี่พัน
โอ้ผมไม่ได้ดูเลย
อันนี้มันเป็นปริวาสอันนี้มันเป็น
ตาพี่พันสายตาไม่ค่อยดี
อันนี้มัน
ได้อีก
นี่
ด้วยใบนี้
อันนี้มันถ้า วันที่ 29กับวันที่ 23
บอสลอง บอสลอง
อันนั้นใบเลขของหนูที่หลวงปู่ที่ไปเขียนเลขให้หนูเนี่ยเอามาคืนด้วย
สังเกต
นางมาเบิ่งในนาง
บอสเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยบอส
บอสลอง
มีเบอร์โทรที่นี่
อันนี้ผู้ใดอยากบูชากะนี่แหละค่ะตามเลยค่ะตามเบอร์โทรของหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม สำหรับเหรียญหลวงปู่สวงรุ่น
รุ่นดอกข้าวทิพย์
หลุด
ดอกข้าวทิพย์
มหา
ดอกเก้าทิพย์
รวยทันใจมหาเศรษฐี
รวย
รวย
ทัน
ทันใจมหาเศรษฐี
ทันใจมหาเศรษฐีนะครับผมถ้าใครสนใจที่จะเช่าบูชาก็โทรมาหาหลวงปู่ได้นะครับผม
รุ่นปลดหนี้
โทรมาหาหลวงปู่ได้นะครับโทรมาเช่าบูชาได้นะครับ
นี่เบอร์โทรหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
เป็นเบอร์โทรของหลวงปู่เองนะครับผมไม่ต้องโทรมาที่เบอร์ของแอดนะครับ โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมรุ่น ดอกข้าวทิพย์มีแล้วรวย
มีแล้วรวยรุ่นปลดหนี้มีแล้วรวยถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
รุ่นปลดหนี้ปลดสินใช่ไหมครับปู่ โทรมาเบอร์หลวงปู่ได้นะครับผมคนไหนที่จะเช่าบูชาเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นดอกข้าวทิพย์นะครับมีแล้วรวยรุ่นปลดหนี้ปลดสินนะครับ นี่เอาละ เดี๋ยวจะรับสายไม่ทัน
แม่นอยู่ดอก
อยู่ที่วัดเขาพลานเพชรนะครับ ลองเลือกดูนะครับ
ได้แล้ว
968
เดี๋ยวสิรวบรวมเอาเงินเข้าบัญชีแล้วสิโอนมาให้ทางวัดเลยค่ะ
961
บ่ยาก เดี๋ยวสิไปบอกแฟนช่องแล้วก็หลายๆคนสิไปปัก
เอาไปจากช่องเลยเนาะ
จ้าสิเอาไปหมักปักไว้ใต้คลิป
เพื่อ เราไปอ่านดูก็กำหนดการวิ่งเนาะ
หนูสิโอนมาในบัญชีหลวงตาเลยหลวงอันพระอาจารย์เลย
ไป หรือว่าจะมาบวชทีแล้ว
จะมาบวชชีแล้ว
ค่ะ นี่ก็เป็นไอ้ตัวเลขที่ปู่ อยู่วัดพระรามเพชรเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะเนาะ968 กับ 91 ค่ะ เลขงามงามค่ะ ผู้ใดมักก็ตาม ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ แอดเอามาเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ในการเสี่ยงโชค เผื่อว่ามีคนชอบเนาะค่ะ เลขมันงามค่ะ เลขสวยค่ะ แอดก็จะตาม 1991 อยู่ค่ะ เพราะว่าเดือนหน้าเป็นวันเกิดแอดค่ะ วันเกิดแอดตรงกับวันที่ 19 ค่ะ พ.ศ. ค่ะ พ.ศ. กะแอดก็สิเอาตามพ.ศ. นำค่ะ แล้วก็ตามอายุของแอดด้วยค่ะ เผื่อว่าแอดสิมีโชคเนาะค่ะเนาะ แอดก็สิซื้อทุกปีค่ะ อันวันเกิดเจ้าของนี่ค่ะ อายุเจ้าของนี่ค่ะ อายุก็ออกทุกปีค่ะ บัดทีนี้นี่ค่ะ ปู่เพิ่นให้มาค่ะ เพิ่นบอกว่า มื้อนี้แอดมาไหว้หลวงปู่สวงเนาะค่ะเนาะ ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสค่ะ ไม่ได้มาตามกระแสนะคะ มาด้วยความศรัทธาเลื่อมใสจริงๆ บัดทีนี้แอดกะจั่งบุญเนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้ของดีกับปู่เพิ่น ปู่เพิ่นก็ให้ค่ะ ปกติเหรียญนี่เพิ่นสิบูชา 999 บาทค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ย จั่งบุญอีหลีค่ะ บุญคักค่ะ ได้มาค่ะ ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน FC แฟนช่องของแอดสุผู้สุคน ถูกหวยรวยเบอร์ ได้ถือเงินล้าน ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงทุกท่านค่ะ ให้มีโชคมีลาภ ให้มีแต่สิ่งดีๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอด ชีวิตเลยค่ะ แล้วก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน สุขภาพร่างกายทุกอย่างค่ะ สาธุ สาธุ พรใดประเสริฐจงบังเกิดแก่ FC ทุกๆท่านค่ะ สาธุ อธิษฐานเอาเด้อค่ะ มื้อนี้ถึงได้มาไหว้ปู่ศรีสุทโธนำค่ะ แล้วก็วัดหลวงปู่สวงด้วยค่ะ ขนลุกซู่ๆ พู้นล่ะค่ะพี่น้อง ท้ายนี้แอดกะ ถ้าแอดมีตัวดีตัวใดแอดกะสิเอามาบอกอีกเด้อค่ะ ท้ายนี้แอดกับพี่สาวกะพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนกะพากันตะลอนทำบุญคักค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมช่องของแอดเด้อค่ะ ปีใหม่แอดสิมีของมาแจกเด้อค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ